แซ่บ
ซิมมันก่อนเถอะ หนูนา มาม่าถามหน่อยว่า มาม่าถามซิว่ามาม่ากินข้าววันละกี่มื้อ5 มื้อโอ้ยทำไมเยอะจัง วันนี้มีการบ้านไหมคะ วันนี้มีการบ้านไหม homework มีกินเสร็จไปทำการบ้าน
มาม่าต้องช่วยหนู
ได้แม่ช่วยหนูทำการบ้าน ชิมก่อน แล้วค่าโรงเรียนหนูนะแพงแพง ค่าโรงเรียนแพงเนี่ย หนูต้องทำอะไรคะ
หนูต้อง
หนูต้องเรียนให้มันได้เรียนเอาความรู้เอาภาษาอังกฤษเก่งๆเพราะในโลกนี้ คนในโลกนี้ 80%เขาพูดภาษาอังกฤษกันเข้าใจปะ80%ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนพูดให้ได้นะลูก เอาอังกฤษไปรัวๆเลย เพราะว่าใน generation ของหนูนะ มันจะเปลี่ยนโลกมันทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนไปไวของหนู เบิ่งแม่อันนี้เบิ่งก่อน อันนี้ยำปลาหมึกค่ะ อันนี้ยำปลาหมึกใส่อะไรคะ ดอกแค แล้ว พูดยำปลาหมึกใส่ดอกแคค่ะ
น้ำปลาใช้ดอกแคค่ะ
น้องนายจะกินได้บ่ ปาติโท ปาติโท บอกยายบัวกับยายว่าไงครกทุพูดเหรอ
ออคโตพัส
ยำอะไรคะ
ไม่รู้พูดเอง
ยำปลาหมึกใส่ดอกแค
หน่อย
ปลาหมึกยักษ์พร้อม
ปลาหมึกยักษ์ ใส่ดอกแคค่ะ ไม่ได้ยินเสียงเลยคะ ป้าดไม่ได้ยินเสียงอีกแล้วคือไม่ได้ยินเสียง
มาม่าหนูรู้ทำไมต้องใส่ไม้เขาก็ไม่ยินเสียง
ไม่ได้ยินเสียงเลยคะ
ทำไมมาม่าเขาไม่
เดี๋ยว
หนูขอกินด้วย
โอ้ย
มาม่า มันมีแต่ตัวใหญ่อะ
วันนี้นำเสนอผักอีตู แล้วก็พริกหยวกผักก้านจองแล้วก็หัวหอมนะคะ ท่านผู้ชมค่ะมากินด้วยกันค่ะ อันนี้หอมมันเป็นหมักมันเผาปะ
ไม่ใช่
คืออะไร
มันคือ onion
โอเคภาษาไทยมันเอิ้นว่าเอียง
หอมใหญ่
หอมหัวใหญ่ค่ะลูก หอมหัวใหญ่ ภาษาอังกฤษล่ะ
หนูไม่รู้
ภาษาอังกฤษอะ
มันอ่านว่าออนเยียนหรือออนเนียนไอ้
onion
มันอ่านว่าอะไร
แบบ ออนเนียนออนเนียนอ๋อ
onion
โอเค
โอเค ฉันนึกว่าออน
และอันนี้ล่ะคะลูก
พริก
ภาษาอังกฤษล่ะ อันนี้ ทานหน่อยนะ ท่านผู้ชม เผ็ดเหรอ
น้ำเผ็ดมาก
แม่จะกินหอมหัวใหญ่หนูนาว่าแม่กินได้ไหม กินหอมหัวใหญ่ ขจัดไขมัน แต่กินเต้าหู้ปลานี่ก็เพิ่มไขมัน <laughs> ใช่ไหม
มาม่าอยากกินพริกนะ
ทำไมคะ
มันเผ็ด
อ่ะดูก่อนวันนี้มีอะไรบอกด้วยว่าภาษาอังกฤษด้วยมันมีอะไรบ้างมี onion แล้วก็อะไร
Onion
แล้วก็ ทูแล้วก็
ทูฟู พริก
พริก เดี๋ยวก่อนนะแม่ลืมดอกแคภาษาอังกฤษอะไรวะ ดอกแคก็บอกว่าแล้ว I care you แม่ลืมภาษาอังกฤษดอกแค
Flower
flower เนาะ ถามป้าปานานาว่าดอกแคภาษาอังกฤษชื่ออะไรคะแม่ลืมเพราะว่าน้องหนูนาก็ไม่รู้ดอกแคเป็น ผักพื้นบ้านนะเนาะอ่ะ เธอว่าฉันจะกินได้ไหม เธอว่าฉันจะกินได้ไหม
กินเร็วๆ
นะคะด้วยรักและเคารพทุกท่านด้วยรักและเคารพทุกท่านดึงดูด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 คนที่อยากผอมอยากหุ่นดี นะเจ้าคะกาแฟ เอนเน่ยายนี2แถม1วันนี้สุดท้ายอยากลด10กิโลขึ้นไปเล่น4ชุดขึ้นไปได้เลยค่ะอยากทานคู่กับตัวเอสเน่ทานคู่กันสายเหล้าสายเบียร์ทานได้เลยนะคะแค่นี้แหละค่ะรบกวนแค่นี้แหละเจ้าค่ะอยากลด10กิโลทาน4ชุดขึ้นไปนะเจ้าค่ะ 4-5 ชุดซื้อไว้ทานเลยเจ้าค่ะวันละ2แก้ว วันละ2แก้วทานให้ได้นะเพคะทานก่อนอาหารแบบนี้เจ้าค่ะเนี่ยทานก่อนอาหารแบบนี้เจ้าค่ะ บอกแค่นี้เลยค่ะ นางเอกกสิขอลำลาชีวิตอันน้อยๆแล้วล่ะเด้อ <laughs> บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ